สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara Siripaprapagon วันนี้อาจารย์ลงพื้นที่ทางวัฒนธรรมคือปราสาท Arokayasala Kang-Ann เป็นพุทธสถานในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สถานที่แห่งนี้ใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยและการดูแลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยในยุคโบราณ จากที่ทุกท่านได้มองเห็นนี้ยังคงไว้ซึ่งการมีมนต์ขลัง ความสวยงามนะคะ ความยิ่งใหญ่ ที่นี่คือชุมชนโบราณที่มีผู้คนมาอาศัยอยู่นับพันปี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่คือกำแพงแก้ว เป็นเขตแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เป็นเขตกลางกั้นให้ได้ทราบพื้นที่นะคะของศาสนสถานโบราณ นี่คือด้านนอกของศาสนสถานโบราณในอดีต เรียงรายไปด้วยศิลาแลง เมื่อนำมาประกอบสร้างที่แห่งนี้จะสวยงามขนาดไหน มีความงดงามขนาดใด Arokayasala ปราสาท Kang-Ann เป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนามหายาน แบบศิลปะของโบราณ รุ่งเรืองและเฟื่องฟูในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และในยุคก่อนๆก็มี พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงมีพระราชศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า พระไภษัชยคุรุเวทูริยประภา และ Phra Avalokitesvara ทุกพื้นที่ที่มีการสร้าง Arokayasala จะมีการประดิษฐานประทับของ Phra Avalokitesvara และพระพักตร์ของ Phra Avalokitesvara นั้น จะเป็นพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นพระพักตร์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ดังนั้นผู้ที่พบเห็นพระพักตร์นี้เปรียบประดุจดังได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เช่นเดียวกัน นี่คืออำนาจทางการปกครองและบทบาททางพระพุทธศาสนา